ก็อยากจะถามว่าอย่างอย่างอย่างโยมอย่างที่โยมพี่รุตบอกเมื่อกี้
จ้ะ
ใช่ใช่ยึดในสังขารไหมครับ
อ๋อ
เป็นอุปทานในสังขารไหมครับ แบบว่าเราเราเรามีสมาธิ แต่เราก็ยังมีความคิดนึกอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือมันเป็นสังขารนะ สังขารในการปรุงแต่งแต่คราวเนี้ย คำว่าการปรุงแต่งเนี่ยมันจะกว้างนะ อ่า อย่างการปรุงแต่งของปุถุชนเนี่ย ก็จะเป็นการปรุงแต่งที่คิดนึกความอยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสถูกต้องไหม
ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าสังขารเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ่า แต่ในขณะที่เราทำสมาธิแล้วเนี่ยนะ อ่าแล้วก็เราเนี่ย อ่ากลับว่าผัสสะของเราเนี่ยนะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจปุ๊บเนี่ยก็คือแบบตรงนั้นไม่มี แต่ก็ไปอยู่ในการมีสติใช่ไหมที่โยมว่ามีสติ
มีสติรู้ลมหายใจ
อ่ารู้ลมหายใจอยู่อันเนี้ยก็ยังเป็นสังขารนะอ่าแต่ไม่ใช่สังขารแบบปุถุชนละอ่ามันเป็นการ อ่าที่มีสติจิตตั้งมั่นแล้วก็ไข้ควรอยู่ คือในตรงนี้นั่นหมายความว่าเราดับในผัสสะของอายตนะภายนอกได้อันนี้มันก็คือการเดินมรรคอย่างหนึ่งคือการปฏิบัติอย่างหนึ่งเหมือนกันอ่าคราวนี้ที่โยมถามว่า อุปทานกับอุปธิ อันนี้ต่างกันอุปทานเนี่ยใช้กับปุถุชนผู้ที่ยังไม่รู้จักขันธ์ห้าเลย ยังอ่ายังไม่เข้าใจว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราของเราอันเนี้ยเรียกว่ามีอุปทาน
ยังยึดติด
อ่ายังยึดติดขันธ์ห้ารูปเนี้ยเป็นของฉันนะเวทนาสุขทุกข์เฉยๆอุเบกขาเป็นของฉันนะสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของฉันนะอันเนี้ยเรียกว่าอุปทานแต่อุปธิ อุปธิแปลว่ากิเลสที่ยังเหลืออยู่ กิเลสตรงนี้เนี่ยมันเป็นกิเลสในส่วนของ อ่าผู้ที่ปฏิบัติหรือแม้แต่กิเลสของอริยบุคคลในระดับต่างๆอ่าที่พระองค์ใช้คำว่าอุปธิยังเหลืออยู่นะก็หมายความว่ายังดับกิเลสไม่หมด ในส่วนตรงนี้หรือว่ายังดับ ในส่วนของ การเข้าไปตั้งของวิญญาณเนี่ยยังไม่เกลี้ยงยังปล่อยวางวิญญาณไม่ได้อันนี้ก็เรียกว่าอุปธิ หรือละสังโยชน์สามได้ ยังเหลือสังโยชน์อีกเจ็ดข้อก็เรียกว่าอุปธิ พระสกทาคามียังเหลือกิเลสอยู่ก็ยังเรียกอุปธิ พระอนาคามียังละกิเลสได้ไม่หมดยังเหลือสังโยชน์ห้าเบื้องปลายก็ยังเรียกอุปธิ จะหมดจากอุปธิคือพระอรหันต์อ่านี่คือความ ที่ไม่เหมือนกันระหว่างอุปทานกับอุปธิ นี่เป็นแบบนี้อ่า
ที่ยังคงมีเหลืออยู่บ้าง
อ่าอุปธิยังเหลืออยู่นะอ่า อ่าแต่คราวนี้สมมุติว่าเราฝึกปฏิบัติเนี่ย เราไม่ได้ละสังโยชน์มาเช่นว่าคุณธรรมสังโยชน์สามก็ยังไม่ได้ หรือว่าอ่าได้ได้ในส่วนที่เขาเรียกว่ายังไม่ได้พระโสดาบันเต็มขั้น สกทาคามียังไม่ได้อนาคามีก็ยังไม่ได้ แต่เดินมรรคอย่างนี้อยู่มันมีก็คือเขาเรียกว่ารวบสังโยชน์ทีเดียว ที่เป็นในส่วนลักษณะกรณีคืออะไร เจริญอานาปานสติ ที่ว่าถ้า บุคคลใดไม่หลงลืมอานาปานสติบุคคลนั้นชื่อว่าไม่ลืมอมตะ ถ้าบุคคลใดเนี่ยลืมอานาปานสติบุคคลนั้นชื่อว่า ลืมอมตะหรือทิ้งอมตะ อันเนี้ยบุคคลเนี้ยถ้าเดินมรรคอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะปรินิพพานใน ระหว่างได้ไง หรือว่าธรรมะเนี่ย ที่เขาได้ยินได้ฟังเนี่ยแล้วก่อนตายเนี่ยมีคนเอาธรรมะพระพุทธเจ้าไปเปิดให้ฟังและใคร่ครวญก็จะเหมือนท่านพคุณสูตรได้ไง จะละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าได้หรือถ้าละได้แล้วจะไปถึงอรหันต์เลยก็ได้ในระหว่างที่กายแตกทำลายและ ยังไม่เกิดกายใหม่นั่นเอง เนี่ย มัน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 ไปอย่างนี้ได้อืมเพราะว่า อ่ามันจะมีระดับที่ว่า ละละรวบไปเลยคือได้แต่บางคนก็แบบ เดินไปแล้วก็แบบอ่าละสังโยชน์สามได้อย่างเงี้ยก็จะเป็นพระโสดาบันถูกไหมอ่าละในส่วนของอ่า ความเบื่อหน่ายนะในส่วนของอะไร กามคุณห้าเบาบางแล้วอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นพระสกทาคามี ถ้า กามคุณห้าเกลี้ยงคือไม่ยินดีในกามคุณห้าแล้ว ไม่ยินดีไม่ได้หมายความว่าเราจะ ปฏิเสธกามคุณห้านะ แต่หมายความว่าเราไม่ยึดติดอะเราไม่เป็นทุกข์ถ้าไม่ได้กามคุณห้าอย่างเงี้ยนะเราไม่เป็นทุกข์อ่าแต่เราก็ใช้อยู่นะใช้เพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้อันนี้คือเราใช้ด้วยเหตุผลตรงนี้ต่างหากนะอ่าแล้วก็ละเสียซึ่งความพยาบาทได้ อันนี้ก็จะเป็นพระอนาคามีอ่าแล้วส่วนอีกคุณธรรมของพระอนาคามีที่ยังต้องละในส่วนที่เหลือก็คือ ถ้าคุณเนี่ยยังเสวยสุขในฌานอยู่ไม่ว่าจะเป็นรูปสัญญา คุณต้องทิ้งฌานได้ ถ้าเป็นอรูปสัญญาคุณก็ทิ้งฌานในอรูปได้ก็เรียกว่าสังโยชน์ข้อที่หกที่เจ็ดละไป ต่อไปละมานะ มานะในที่นี้คือจิตยัง สำคัญแม้แต่นิดเดียวว่าตัวตนตัวยังมีเนี่ยอันเนี้ยต้องละให้ได้จึงจะเรียกว่ามานะตรงเนี้ยขาดหรือมานะที่จะมีความปรุงแต่งคิดว่า เราดีกว่าเขาเราเสมอเขาหรือเราด้อยกว่าเขา ไอ้มานะตรงเนี้ยไอ้ความคิดนึกปรุงแต่งตรงเนี้ยคือละได้ขาดอันนี้เรียกว่าสังโยชน์ข้อที่แปด ต่อไปความฟุ้งซ่านเรียกว่าอุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านในการอยากจะบรรลุ ตรงนี้บางทีปฏิบัติไปแล้วมันยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์น่ะมันยังไม่บรรลุยังไม่หมดสักทีบางทีมันก็ ฟุ้งซ่านว่าเมื่อไหร่นะจะบรรลุจะนี่สักทีเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าความฟุ้งซ่านของพระอริยะเหมือนกัน ก็ต้องวางตรงนี้ไปคือไม่ต้องไปสนใจปฏิบัติไปเรื่อยๆจนอินทรีย์เนี่ยเขาเรียกว่ามันครบสมบูรณ์เนี่ยนะพงก็บอกว่าผู้นั้นก็จะเข้าถึงนิพพานได้เองเพราะมันใกล้แล้วแต่การที่เรามานั่ง มานั่งคิดมานั่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตรงเนี้ยมันเป็นเครื่องอะไรเหนี่ยวลังฉุดลังเราไว้อ่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วตัวสุดท้ายก็คือละได้เก้าตัวก็เรียกว่าอวิชชาหมดก็คือเป็นตัวที่สิบก็ ปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่าจิตได้ก็คือวิมุตติหรือนิพพานนั่นเอง
และแล้ววิธีการปล่อยละปล่อยวางนี่
นะ
ต้องทำยังไง
วิธีในการปล่อยวางอันนี้เราก็ต้องเข้าใจในส่วนของว่า อ่าจิตไปตั้งตรงไหนตรงนั้นเป็นภพ อ่าถูกไหม แล้วภพเนี่ยมีอยู่ชาติคือการเกิดจะมีต่อไป เมื่อเราเข้าใจตรงนี้นะอ่าการจะไม่ให้เกิดชาติ เราต้องละภพคือแดนเกิดถูกไหม การจะละภพคือแดนเกิดเราต้องละอุปทาน การละอุปทานก็คือการที่จิตเข้าไปตั้งในขันธ์ต่างๆก็เป็นอุปทานเหมือนกันถูกไหมนั่นแหละคือเราก็ต้องกันหรือต้องทิ้งเวลาที่จิตเข้าไปตั้ง เราก็ต้องมารู้ว่าเวลาจิตเข้าไปตั้งเนี่ยจิตของเราเนี่ยมันตั้งในตรงไหนบ้างล่ะ อ่ามันตั้งในรูปคือรู้ลมหายใจใช่ไหม แล้วก็ตั้งในเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์แล้วก็เฉยๆใช่ไหม ตั้งในสัญญาคือการจำได้หมายรู้ใช่ไหมแล้วตั้งในสังขารคือความคิดปรุงแต่งใช่ไหม อันเนี้ยจิตไปตั้งมันเป็นภพใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีภพมันจะเกิดชาติใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ให้เกิดชาติเราต้องปล่อยวางภพ การจะปล่อยวางภพเราต้องให้ไม่มีภพจะต้องให้ไม่มีภพเราต้องไม่ให้จิตไปตั้งหรือจิตไปตั้งแล้วเนี่ยเราต้องรีบทิ้งทิ้งจนฝ่าจิตเนี่ยจะไม่ไปตั้งในขันธ์นั้นๆอ่าคราวนี้ขันธ์มันมีอยู่สี่ขันธ์นะถ้ากายเรายังไม่ตายอ่ะ เราจะบอกว่าจิตหายไปเลยทีเดียวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก อ่าการฝึกปฏิบัติพระศาสดาก็เลยให้เราเนี่ย ฝึกในการที่ให้จิตเนี่ยตั้งอยู่กับรูปคือลมหายใจก่อนเสมอหรือที่ให้เราฝึกเจริญอานาปานสติไว้นั่นแหละไม่ไม่งั้นพระองค์จะบอกเลยว่า ถ้าเราเจริญอานาปานสติเนี่ย อานิสงส์ที่หวังได้ ถ้าเราไม่ได้เป็น พระอนาคามีอริยบุคคลเนี่ยนะพระอนาคามี อานิสงส์สูงสุดก็คือการได้อรหัตผลเมื่อกายแตกทำลายก็ต้องฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่การฝึกอย่างนี้เรามีเรามีเหตุผลไง เรามีเหตุผลว่า ภพเนี่ยตอนนี้จิตมันไปตั้งอ่ะ ถ้าตั้งอยู่สี่ขันธ์อ่ะมันมีอยู่สี่ภพอ่ะ ถ้ากายแตกทำลายถ้าเรายังไม่ปล่อยวางไอ้ภพเหล่านี้อยู่เนี่ย ชาติการเกิดมันต้องมีต่อไปอีกอ่ะเพราะเรายังไม่ได้ทิ้งมันเลยอ่ะ กายเราจะตายเนี่ย ภพมันก็ดับอยู่แล้ว หรือว่ากายของเราเนี่ย จะไม่ตายแต่เราฝึกก็เพื่อให้ภพมันดับอยู่แล้วเหมือนกันถูกต้องไหม คราวนี้ เวลาที่เราจะตาย ยังไงเนี่ยภพก็ต้องดับไปอยู่ชั่วขณะ แต่ถ้าเราไม่ฝึกละภพสามสามเนี้ย ก็ยังเป็นเหตุให้วิญญาณไปมีอุปทานไปตั้งชาติคือการเกิดเธอจะได้ไง อ่าเนี่ยเธอจะได้ชาติการเกิดต่อไปคืออย่างนี้เพราะฉะนั้นการที่เธอเนี่ยปรารถนาที่สุดคือนิพพานเนี่ย เธอต้องฝึกในการที่ไม่ให้จิตเนี่ยนะสร้างภพในส่วนที่เป็น สัญญา สังขารและเวทนา คือวางให้เกลี้ยงหรือวางให้ได้มากที่สุด หรือพยายามที่จะพอมันไปตั้งไปรู้แล้วเนี่ยเธอต้องดึงรู้รู้จักดึงเอาจิตเนี่ยมาอยู่กับลมให้ได้นานๆ เพราะอะไร เพราะเวลาที่กายจะแตกทำลาย สมมติกายแตกทำลายนะแม้ว่า ดึงมาแล้วมันยังไปบ้างไปบ้างแต่เธอสามารถตั้งอยู่กับรูปได้นานคราวนี้ในระหว่างที่กายแตกทำลายเนี่ยเกิดช่วงนั้นน่ะเธอฝึกมาแล้วเธอจิตตั้งอยู่กับรูปได้สัก ห้านาทีหรือสิบนาทีอ่ะ และจิตเนี่ย ไม่มีไปตั้งในภพของเวทนาสัญญาหรือสังขารเลย เมื่อกายแตกทำลาย ภพในส่วนนี้จิตไม่ไปตั้ง มันก็ไม่มีชาติในส่วนนี้ที่จะไปเกิดใช่ไหม มันก็เหลืออย่างเดียวกายแตกทำลายเนี่ยนะ กายแตกทำลาย จิตที่จะไปรู้ลมหายใจ มันก็รู้ไม่ได้ลมก็ดับเมื่อลมดับภพที่จิตจะเกิดมันก็เหลือแค่ภพเดียวเมื่อกายแตกทำลาย ภพในส่วนของรูปก็ดับไปเมื่อดับไปวิญญาณจะไม่มีที่ตั้งเพราะอะไร เพราะเหตุที่ทำให้วิญญาณยังมีอยู่ได้ก็คือ รูปและนามที่ยังมีให้วิญญาณไปรับรู้ ถ้ารูปและนามไม่มีวิญญาณก็ปรากฏไม่ได้ผู้นั้นจะปรินิพพานใน ขณะนั้นเลยนี่คือการ ฝึกในการจะเข้ามรรคผลนิพพานไม่ว่าเราเนี่ย จะฝึกได้ก่อนตายหรือว่าได้ก่อนแล้วก็ยังไม่ตายแล้วก็เป็นพระอรหันต์ก่อนแล้วก็ตายทีหลัง คือเข้าเหมือนกันได้เหมือนกันโดยการปฏิบัติอย่างนี้หรืออีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ยากที่สุด เรียกว่ายังละอะไรไม่ได้เลย แต่ถึงเวลาเนี่ยอินทรีย์แก่กล้ามากคือรวบทีเดียวสี่ขันธ์ ซึ่งมันก็ยากมากถ้าถ้าเราทำตรงนี้ไม่ได้เนี่ยแสดงว่าอินทรีย์เราไม่ถึงเราต้องหย่อนลงมา เพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้ เราเราต้องเข้าใจให้ได้เออเราจะได้รู้ว่าการที่เราเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจบ่อยๆเนี่ยเพื่ออะไร เป็นแบบนี้
ง่ายที่สุดลมหายใจ
อ่าคือง่ายที่สุดไงจึงบอกว่าง่ายที่สุดคือรู้ลมหายใจ แล้วก็ง่ายที่สุดการที่เราทำอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนพระสูตรที่เราเรียนไปเมื่อเช้า ก็การเจริญการจะทำให้เราเนี่ย ได้สมความปรารถนาหรือทำอันเป็นที่รักใคร่น่าพอใจของบุคคลในโลกในนี้ก็มีอยู่ในส่วนของ การเจริญปัญญา การเจริญปัญญาที่พระพุทธเจ้าชี้เมื่อเช้าก็คือการเจริญสมาธิหรืออานาปานสติด้วยเช่นกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้อานิสงส์จะได้ทั้งสอง หนึ่งอรหัตผล สองมีความเจริญแล้วก็สมความปรารถนาใน ชาติปัจจุบันในทิฏฐธรรม เนี่ย เนี่ยพระองค์จึงบอกว่าอานาปานสติเนี่ยเจริญให้มากแล้วก็ทำให้มาก เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะได้รู้เหตุผลในการเราทำเราจะรู้เราจะได้เข้าใจเหตุผลว่า เรามาเข้าวัดมาทำทาน อ่าทำทานเพื่อ ชำระความตนีอ่า รักษาศีลเป็นทางมาแห่งโภคะเจริญสมาธิภาวนาก็เป็นทางมาแห่งโภคะในเหตุที่เราจะสมความปรารถนาและสุดท้ายที่สุดอานิสงส์สูงสุดที่เราจะได้คือนิพพาน เห็นไหมเนี่ยมันก็สรุปได้เลยจากการ เจริญอานาปานสติเป็นอย่างนี้
แล้วเรายังอยากจะถามอีกอย่างนึงครับ
จ้ะ
อย่างที่พระอาจารย์ให้ให้ให้เทป ให้พ่อฟัง
อืม
คือกลางวันนะพ่อได้ฟัง
จ้ะ
แต่กลางคืนแม่ปิด
อ่า
แม่บอกว่าสั่งพ่อไว้ว่าถ้าเกิดว่า
เออ
จะตายหรือว่าจะไปยังไงให้ท่องพุทโธไว้ อย่างนี้ได้ไหมครับ
อ่า อ่า
ผมแม่เขาสั่ง
แม่เขาสั่งพ่อ
อันนี้เนี่ยต้องใช้คำว่าพระพุทธเจ้าไม่รับประกันอ่าแต่ถ้าจะเป็นความเชื่อของบุคคลใดอันนั้นแล้วแต่ความเชื่อ แต่ที่พระพุทธเจ้ารับประกันก็คือการได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต การได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตก็คือได้ฟังพระสูตรนั่นเอง
ใช่ครับ
ไม่ว่าใครจะอ่านให้ฟังหรือว่าใครจะบันทึกเทปที่อ่านพระสูตรของพระพุทธเจ้าแล้วผู้นั้นก็ได้ฟังอันนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดคือมีสุคติเป็นที่ไป อ่าแต่คำว่าพุทโธนี่ไม่รู้พระพุทธเจ้าไม่รับประกัน
นั้นจิตต้องตั้งด้วยไหมครับ
ฮะ
ระหว่างที่ฟังจิตก็ต้องโน้มไปด้วยจะไปได้
ใช่คือคือคือโดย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 ปกติเนี่ยเวลาเราฟังอะไรปุ๊บเนี่ย จิตของเราเนี่ยมันก็จะโน้มไปสู่สิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วหรือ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 แม้แต่ว่าแม้จิตของเราจะเพลินไปนู่นไปนี่สักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวยังไงปุ๊บเนี่ย ก่อนจะตายเราไม่รู้ว่าจิตดวงไหนไงที่มันจะดับ แต่ถ้าจิตดวงนั้นมันดับในขณะที่ พระสูตรของตถาคตแม้แต่คำเดียว ผู้นั้นก็ยังได้สุคติเป็นที่ไปนะ นี่อานิสงส์มันมากถึงขนาดนี้และอานิสงส์ที่ที่ ที่เห็นเห็นเลยก็คือ หลายๆคนเนี่ยผิวจะผ่องใส อ่าแล้วตัวจะนิ่ม นะอ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะเห็นปาฏิหาริย์ในคำของพระพุทธเจ้าก็ดูตรงนี้ก็ได้ก็เห็น อ่านี่แหละนะ ส่วนตรงอื่นเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ตัดไว้อ่า
มันต่างกันตรงที่ เมื่อฟังธรรมะมันลงในละเอียดในละเอียด
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่คำว่าพุทโธเนี่ย มันมันมันไม่ใช่เรื่องละเอียดมันเป็นสัญญาณนอก
อ่า
ซึ่ง พุทโธนี่จะเป็นอะไรก็ได้
อ่า
ซึ่งที่คนไข้อาจจะไม่เข้าใจ
อ่า
ใช่ไหมคะแต่ว่าธรรมะของพระพุทธ
ถือถือถือนี้หน่อยเดี๋ยว
แต่
ท่านนายนุกเขาไม่ได้ยินว่าคุยอะไร
แต่แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ให้คนไข้ฟังเนี่ย
จ้ะ
มันมันลึกลงไปในละเอียดในละเอียด
อ่า
ลึกลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
อืม
ทำไมผิวพรรณถึงจะไม่ผ่องใสอะคะ
มันเกิดการไข้ควรไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเขาเรียกว่า คนเราเวลาจะตายเนี่ยนะ จิตเนี่ยมันจะหาที่เกาะแล้ว คนเราเวลาจะตายปุ๊บเนี่ย แรกๆเนี่ยที่มันยังยังยังไม่ตายทีเดียวมันยังอาจจะคิดนู่นคิดนี่ห่วงนู่นห่วงนี่ใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่มีคำสอนพระพุทธเจ้าหรืออะไรเลยเนี่ย ไอ้ที่ที่เขาจะเกาะมันก็คือในความคิดของเขาอะในสัญญาของเขาและส่วนใหญ่มันก็เป็นสัญญาในทางโลก และสัญญาในทางโลกเนี่ยมันก็เป็นไปในส่วนของความ หวงห่วงผูกพันกังวล ซึ่งตรงนั้นเนี่ย พระศาสดาก็ตรัสแล้วว่าจิตของผู้ที่กำลังใกล้จะตายแล้วหวงห่วงผูกพันเนี่ย นะภพอันเป็นภัยที่น่ากลัวต่อไปเนี่ยย่อมมีก็คือเดรัจฉานเปรตแล้วก็สัตว์นรกนั่นเอง ซึ่งมันไม่ใช่ภพของสุคติไง เราอาจจะมองว่าเอ้ยเวลาเราไปไปไปเยี่ยมญาติ เราไปร้องไห้เราไปแบบอ่าเขาจะตายแล้วก็แบบอ่าพ่ออย่าเป็นไรเลยแม่อย่าเป็นไรเลยคิดว่ามันเป็นการดีอันนั้นน่ะเป็นการไม่ดีนะใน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 ลักษณะของที่พระพุทธเจ้าตรัส เราควรจะให้ผู้ที่กำลังจะไปเนี่ยหนึ่งได้เตรียมจิต จิตของเขาที่ควรเตรียมก็คือได้อย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างน้อยแม้ฟังยังไม่รู้เรื่องรู้ว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าใจมันก็ฟูแล้วไง จิตเนี่ยแค่นึกถึงพระพุทธเจ้านะผู้นั้นยังมีสุคติเป็นที่ไปเลย แต่คราวนี้เนี่ยคนเวลาจะตายเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้มีช่วงจังหวะอย่างนี้ให้เขาอะ ถูกไหมส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบอื่นมากกว่าและอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทางโลกอะ เพราะฉะนั้นในทางโลกมันก็แน่นอนว่าภพ ที่กำลังเลือกมันก็กำลังจะไปเลยเหมือนกันไง พอตายปุ๊บเนี่ย ก็เรารู้แล้วว่าเมื่อจิตไปตั้งมันก็เป็นภพเมื่อตายปุ๊บก็จะได้ชาติคือการเกิดไอ้การที่จะปรุงแต่งกรรมก็กรรมในส่วนของความคิดความนึกความรู้สึกนั่นแหละมันปรุงแต่งรูปใหม่ และ ไอ้การปรุงแต่งรูปตรงนั้นน่ะถ้ามันเกี่ยวในเรื่องของการยังหวงห่วงผูกพันในกามคุณห้า นั่นแหละคือภพที่จะได้ไปเกิดก็เป็นภพที่ไม่ค่อยดีนักก็คือเดรัจฉานเปรตแล้วก็สัตว์นรกมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยอ่าเมื่อเมื่อเมื่อเราศึกษาแล้วเนี่ย เราจะเข้าใจเราเราจะมองถึง ภพหน้าชาติหน้าออกเราจะมองเป็นเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เรา ว่าจะได้ภพหน้าชาติหน้าเนี่ยเนี่ยถ้าเธอทำจิตอย่างนี้วางจิตอย่างนี้จิตเธอคิดอย่างนี้นึกอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้เธอจะได้อัตภาพอะไรต่อไปซึ่งพระองค์ก็แจกแจงไว้ให้หมดเลย เนี่ยเป็นแบบนี้ ซึ่งชาวพุทธเราส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้สิ่งเหล่านี้อืม อ่ะใครมีคำถามอะไรอีกไหม
โสดาบัน เอาใหม่โสดาบัน
หลวงพี่เรืองมีคำถามไหม อ่ะ
คนใกล้ตายนี่ยัง จิตเขาคงจะไม่ได้คิดอะไรถึง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามั้งครับ
ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเนี่ย
ระหว่างที่คนป่วยเยอะๆอย่างเงี้ยเขาคงไม่ได้คิดนะ
ส่วนใหญ่ อ่า ป่วยเยอะๆส่วนใหญ่คนจะเป็นทุกข์
อ่าฮะ
เป็นทุกข์กับร่างกายมันจะคิดถึงความเจ็บปวดแล้ว
เจ็บปวดก่อน
อ่าความเจ็บปวด
แต่คงจะไปไม่ได้
แล้วก็ถ้ามุดได้ยาชาได้อะไรไปเนี่ยอ่ามันมันไม่ลืมความเจ็บปวดมันก็ลืมกายพอลืมกายปุ๊บมันก็ไปคิดถึงลูกถึงหลานถึงคนถึงญาติถึงนู่นถึงนี่เรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยมันก็จะวนอยู่ตรงเนี้ยไอ้การที่จิตวนอยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยจะมีภพที่ไม่ดีเป็นที่ไป เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้ญาติของเราไปดีเนี่ยอย่าให้จิตของเขาเนี่ยมีเรื่องเหล่านี้อยู่ในหัวนั่นเองก็คือการที่เราจะทำยังไงล่ะเราเองก็สอนธรรมะไม่เป็นถูกไหมแล้วจะจ้างพระไปสวดถามว่า เราญาติเราจะตายตอนไหนอะ ถูกไหมพระจะสวดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เปล่าล่ะอ่าก็ไม่อะใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ย อะไรที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่พระองค์เนี่ยทรงยืนยันด้วยตัวพระองค์เองว่าคำสอนตถาคตนี่แหละ สามารถทำให้ผู้ได้ยินได้ฟังก่อนสิ้นชีวิตเนี่ยไปสู่สุคติได้ อ่าเนี่ยเราเราจะเลือกแบบไหนกันนะถูกไหมอ่าเราจะเลือกในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่รับประกันหรือเราจะเลือกในสิ่งที่พระพุทธเจ้ารับประกันอันนี้มันก็คือสิทธิ์ของเราเลยอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราเป็นผู้เลือกได้ อ่านี่แหละ